สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามากินบัวหิมะครับ นี่ปอกเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้ปอกก่อน บัวหิมะแก้ เป็นยาครับ ไป
เป็นไรฮะ
เอามาจาก เขากลับชัยภูมิครับเพื่อนก็เลยมาฝากครับ เรามาบนเขานะครับ เขาชัยภูมิไม่เคยไปครับ ช่างเนาะไปกลับบ้านครับเลยมาฝากครับ ช่างเนาะฝากด้วยนะครับ ช่างเนาะครับ ล้างก่อนนะนี่ครับ
กูนอนอยู่แหม
เหมือนมันสำปะหลังเลยครับบัวหิมะ <laughs> ของจริงหรือของปลอมของจริงครับของจริงพูดเลย นี่ครับ คล้ายๆมันแก้วครับ แต่เป็นบัวหิมะนะครับเนี่ย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลยครับเป็นยาครับ ยาระบาย เหมือนมันแก้วเลย ของแท้ครับ ขุดมาสดๆ พอดีเพื่อนกลับบ้านนอกครับแกกลับชัยภูมิก็เลยเอามาฝากบัวหิมะ ก็เลยลองดูแกว่าเป็นยา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ฝากเลยนะครับ บัวหิมะ